ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
และอีก
โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนคลิปนี้นะครับก็จะทำการอัปเดตข่าวสารหรือว่าพูดถึงกิจกรรมแคมเปญเพิ่มเติมของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับหรือว่ามีการแจกฟรีเพิ่มเติมยังไงกันบ้างเรามาการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าช่วงนี้ก็คือเป็นแคมเปญใหม่ของ Festive Season แคมเปญเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะครับก็คือมีการแจกฟรีเยอะแยะมากมายตามนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไอเทม change deal ของอิตาเลียนคลับ 8 คนนะครับคนหรือว่าแจกฟรี 8 นักเตะนะครับ Special Login Bonus อีก 200 ทองครับทุกคนแล้วก็มีแคมเปญ Objective อีก 100 ทองนะครับรวมไปถึง Tour Event และ Challenge Event อีก 50 ทองนี่นะครับอันนี้คือการแจกฟรีจากแคมเปญใหม่ล่าสุดหรือว่า Festive Season Campaign นั่นเองนะครับวันนี้ก็เข้าไปเล่นอีเวนต์หรือว่าล็อกอินเข้าเกมเพื่อรับของฟรีกันได้เลยนะครับ และต่อมาคืออย่างที่ทราบดีนะครับว่าตำนานล่าสุดที่เข้ามาในเกมก็คือเป็น Big Time ของนากามูระนะครับมีมาทั้งหมด 2 เวอร์ชันเลยด้วยกันนะครับเป็นรูปแบบของ Epic Big Time แล้วก็เป็นไอเทม boost สีน้ำตาลที่ boost โหดมากๆคนเพราะว่า boost ทุกอย่างคนหรือว่า boost ทุกค่าพลังบวก 3 เลยนั่นเองนะครับวันนี้ก็มีใครเปิดกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และก็มีข่าวสารเพิ่มเติมมาก็คือเป็นการแจกฟรีอีก1เวอร์ชันนะครับเป็นเวอร์ชันของ Epic การ์ดเขียวนะครับสำหรับนากามูระนะคนก็คือเป็นการแจกฟรีทางฝั่งของใครที่ล็อกอิน ID ของทางฝั่งญี่ปุ่นนั่นเองนะครับว่ามีการแจกฟรีเป็นนากามูระการ์ด Epic การ์ดเขียวไปนั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนะครับก็คือกำลังจะแขวนสตั๊ดนั่นเองนะครับก็คือมีการแจกฟรีทางฝั่งของญี่ปุ่นนั่นเองครับหรือว่าใครที่ล็อกอินเป็นภูมิภาคหรือ ID ของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับก็รับฟรีทันทีนะครับสำหรับนากามูระการ์ดสีเขียวนะครับ ส่วนทางฝั่งคนไทยพวกก็คืออันนี้เลยนะครับเป็นทางฝั่งของ Leo Meter นะครับก็ล่าสุดที่อัปเดตมานะครับก็คือมีการยิงประตูทั่วโลกรวมกันแล้วนะครับ527 ล้านประตูเลยด้วยกันนะครับก็คือใกล้แล้วนะครับสำหรับการแจกฟรีเพิ่มเติมอีก150ทองนะครับเพราะว่าถ้าเรายิงครบ650 ล้านประตูนะครับก็คือจะได้รับฟรีทันที150ทองนี่นะครับวันนี้ก็ใกล้แล้วนะครับทุกคนสำหรับ Leo Meter นะครับก็รอรับของฟรีกันได้เลยนะครับหรือว่ารอรับทองฟรี150ทองกันได้เลยนะครับ และก็มีเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแจกฟรีทางฝั่งของญี่ปุ่นเช่นกันนะครับคนย้ำนะครับว่าอันนี้ก็คือเป็นการแจกฟรีของทางฝั่งญี่ปุ่นเช่นกันนะครับทุกคนไม่เกี่ยวกับคนไทยนะครับวันนี้ก็มาทำการอัปเดตให้ทุกคนทราบไปกันนะครับเผื่อทุกคนที่ ไม่รู้นะครับว่ามีการแจกฟรียังไงกันบ้างนะครับก็เป็นการแจกฟรีสูงสุดถึง 50,000 ทองเลยด้วยกันนะครับทุกคนมีการแจกฟรีถึง 10 รางวัลเลยด้วยกันนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเป็นแคมเปญของ COOP ทางฝั่งของญี่ปุ่นนะครับ นี่ทุกคนมีการแจกฟรีทั้งหมดก็คือ 50,000 ทองเลยคนหรือว่า 50,000 eFootball Coin เลยด้วยกันนะครับย้ำนะครับว่าเป็นการแจกฟรีทางฝั่งของชาวญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับคนหรือว่าใครที่ล็อกอินเป็นทางฝั่งของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับก็สามารถร่วมกิจกรรมรอรับทองฟรีหรือว่าลุ้นรับทองฟรีกันได้เลยนะครับ ส่วนทางคนไทยของเราก็คืออย่างที่บอกไปนะครับว่าลุ้นรับของฟรีจาก Leo Meter นั่นเองนะครับวันนี้ก็รอรับฟรีได้เลยนะครับสำหรับการแจกฟรีเพิ่มเติมอีก150ทองนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนมาการอัปเดตให้สั้นๆเลยกันนะครับสำหรับข่าวสารหรือว่าสิ่งที่มีการประกาศเพิ่มเติมมานะครับแล้วก็การแจกฟรีต่างๆนั่นเองนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.